ไม้ค้ำยัน crutch การเดินแบบมีการก้าวสลับขา การเดินแบบสัมผัสพื้น 3 จุด ทำได้โดยการ ยกไม้ค้ำยันไปข้างหน้าพร้อมกันทั้งสองข้าง จากนั้นก้าวขาข้างที่มีพยาธิสภาพไประดับเดียวกับไม้ค้ำยัน และก้าวขาข้างดีเลยระดับไม้ค้ำยัน การเดินที่มีการสัมผัสพื้น 4 จุด ทำได้โดยการยกไม้ค้ำยันข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า จากนั้นก้าวขาด้านตรงข้ามไประดับเดียวกับไม้ค้ำยัน จากนั้นยกไม้ค้ำยันอีกข้างหนึ่งไปข้างหน้า และก้าวขาอีกข้างหนึ่งตามไป การเดินที่มีการสัมผัสสองจุด ทำได้โดยการยกไม้ค้ำยันข้างหนึ่งไปข้างหน้าพร้อมกับก้าวขาข้างตรงข้ามไปวางที่ระดับเดียวกัน จากนั้นยกไม้ค้ำยันและขาข้างที่เหลือก้าวไปข้างหน้าที่ระดับเลยจากการก้าวครั้งแรก การเดินแบบก้าวขาไปสองข้างพร้อมกันโดยไม่มีการสลับเท้า แบบที่หนึ่ง เริ่มจากยกไม้ค้ำยันทั้งสองข้างไปข้างหน้า แล้วเหวี่ยงตัวและขาทั้งสองข้างไปยังระดับเดียวกับไม้ค้ำยัน แบบที่สอง เริ่มจากยกไม้ค้ำยันทั้งสองข้างไปข้างหน้า แล้วเหวี่ยงตัวและขาทั้งสองข้างไปไกลกว่าระดับของไม้ค้ำยัน การขึ้นบันไดด้วยไม้ค้ำยัน การขึ้นบันไดเริ่มจากก้าวขาข้างที่ดี จากนั้นตามด้วยไม้ค้ำยัน และตามด้วยขาข้างที่เจ็บ การลงบันไดเริ่มจากนำไม้ค้ำยันลงก่อน จากนั้นตามด้วยขาข้างที่เจ็บ และตามด้วยขาข้างที่ดี การขึ้นบันไดโดยการใช้ไม้ค้ำยันแค่ข้างเดียว ทำโดยการจับราวบันได จากนั้นทำให้ไม้ค้ำยันอยู่เสมอกับด้านเดียวกับขาที่เจ็บ การลงบันไดด้วยไม้ค้ำยันแค่ข้างเดียว ทำโดยการจับราวบันได จากนั้นทำให้ไม้ค้ำยันอยู่ตรงข้ามกับขาข้างที่เจ็บ